การปอกก็ ลุงโจก็จะ หั่นที่ ด้านล่างนี้ก่อนนะครับลุงโจจะใช้วิธีการปอกแบบนี้นะครับผม หั่น นะครับผมหั่นเป็นท่อนๆแบบนี้ หลังจากทำเป็นชิ้นๆแบบนี้นะครับผมลุงโจก็จะผ่าครึ่งนะครับ ผ่าครึ่งแล้วก็ เอาเม็ดออก นะครับผม ง่ายๆแบบนี้นะครับ เอาเม็ดออกเสร็จแล้ว เอาเปลือกออกนะครับผม รู้สึกว่า สีมันเหลืองจริงแต่ว่ามันยังแข็งอยู่ ถ้าเป็นสุกกว่านี้จะปอกง่ายกว่านี้นะครับผม และเสร็จแล้วก็ทำเป็น3ชิ้น 1 2 3 มะละกอที่ปอกเสร็จแล้ว อันนี้ประมาณครึ่งลูก ก็ จะพอดีคำ